นี้ทุกคน4คนเนี่ยนั่งพูดตรงนี้เสมอกันแต่เรามีกฎหมายหมิ่นประมาทส่วนบุคคลเนี่ยค้ำอยู่ถ้าดิฉันด่าคุณอมรรัตน์
ครับ เออ
และผิดกฎหมายหมิ่นประมาท
อย่าด่ากันจริงๆนะฮะเออ
และผิดกฎหมายหมิ่นประมาทฉันด่าคุณคุณก็ไปแจ้งความฉันอยู่ดี
ครับ ครับครับ
ฉันด่าคุณคุณก็ไปแจ้งความฉันอยู่ดีฉันด่าคุณคุณก็ไปแจ้งความฉันอยู่ดีนี่คือกฎหมายหมิ่นประมาทดูแลบุคคลทั่วไป
เออ เออ เออ
เดินดินทั่วไปเนี่ยฉันโดนหมิ่นประมาทคุณยิ่งลักษณ์เคยหมิ่นประมาทฉันน่ะฉันไปหมิ่นประมาทคุณยิ่งลักษณ์เขาก็ฟ้องฉัน5
ฮะ อืม
ปี
อืม
แล้วฉันก็ชนะคดีแล้วฉันก็เสียเวลาไปตั้ง5 ปีนี่คือกฎหมายหมิ่นประมาทที่ดูแลบุคคลทั่วไปฉันเป็นแค่มาริกาฉันมีกฎหมายหมิ่นประมาทดูแลฉันเลยอ่ะ
ฮะ
แล้วทำไมสถาบันสำคัญของชาติจะไม่มีกฎหมายคุ้มครองดูแล
เออ ครับ
ไม่งั้นก็เท่ากันหมดอะดิ
อืมอืม
ดิฉันไปปุ๊บเนี่ยสมมติว่าคุณเข้าวัดอ่ะคุณไปตบหัวพระก็ได้เหรอถ้างั้นอ่ะ
ฮะ ครับ
แล้วคุณก็โดนนี่เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ชัดเจนอยู่แล้วว่าดังนั้นเนี่ยประเทศนี้เราเป็นประเทศที่สังคมที่มีอารยธรรมและมีวิถีและมีวัฒนธรรมดังนั้นกรณีที่จะมีกฎหมายเพื่อที่จะคุ้มครองดูแลกันให้อยู่ร่วมกันในสังคม
เออเออเออ เออ ครับ ครับ
ท่ามกลางความแตกต่างหลากหลายทั้งทางเพศทั้งทางความคิดทั้งต่างๆเนี่ยมันเป็นเรื่องที่จำเป็น
อืม อืม ครับ
ขณะเดียวกันไปฝรั่งเศสเขาก็มีกฎหมายที่จำเป็นต่อประเทศเขาอเมริกามีกฎหมายคุ้มครองผู้นำเหมือนกัน
อืม
ลองไปด่าพ่อโอบามาสิสมัยก่อนน่ะ
ครับ
เคยมีคนไปหมิ่นประมาทภรรยาของโอบามาเขาก็ขึ้นโรงพักเหมือนกัน
อา
ถามหน่อยว่าถ้าเกิดไม่มีกฎหมาย112เนี่ย
ๆครับ
ถามว่าพระองค์ใดพระองค์หนึ่งจะเดินขึ้นโรงพักแจ้งความคุณอมรรัตน์ไหม
อืม
ก็ไม่เดินนี่ไม่เสด็จนี่เพราะฉะนั้นก็ชัดเจนว่ามันต้องมีกฎหมายที่ดูแล
อืม อืม อา
สิ่งที่มันเป็นความมั่นคงอย่างนี้
ครับ เขาบอกเขาแก้เขายังไม่ได้ถึงขนาดยกเลิกพอฟังขึ้นไหม ขอแก้เฉย
คือ กรณีแก้เนี่ยก็ดูตัวบทที่สำคัญเพราะถ้าเกิดคุณไปแก้หมวดที่สำคัญไปบริบทตัวบทที่สำคัญ
ๆอา ครับ
มันก็ใช่มันก็คือการยกเลิกนั่นเองอ่ะมันโดยปริยายอ่ะ
อา
ทีนี้ประเด็นของ112อ่ะเราพูดชัดว่ามันมีปัญหาเฉพาะเรื่องของการบังคับใช้การบังคับใช้คืออะไรการบังคับใช้คือเจ้าหน้าที่รัฐตำรวจหรืออะไรก็ตามนะคะที่ไปปฏิบัติ
ครับ
เมื่อคนปฏิบัติมีปัญหาเราก็ไปดูแลที่องค์คาพยพของคนปฏิบัติ
ครับ
นึกออกใช่ไหมคะ
อืมๆ
คือโครงสร้างของคนปฏิบัติเอากฎหมายปฏิบัติมีปัญหา
อืม
นะคุณเราก็ไปดูเรื่องของคนปฏิบัติ
เฉพาะคนไป
เฉพาะคนเฉพาะโครงสร้างนั้นแต่ไม่ใช่ไปแตะต้องดึงมาหรือเอาไปจัดการอย่างนี้เป็นต้น
อา ครับ อาโอเค ครับ